เหมือนอะไร เหมือนอะไรคะอ่ะพูดเลยเหมือนอะไรครับ
ต้องคิดมันไม่ออกอ่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นจะมานั่งกินผักเล่นนะคะ ไม่รู้จะกินอะไร นี่เลย กินผักกูดต้มเล่นนะคะ กินกับน้ำพริกมะนาว นี่เลย โอ้โห วันนี้ใส่เสื้อสีส้มจี๊ดเลย อืม ฟินอะ ของ คนอื่นกินของกินเล่นคือขนมใช่ไหมมินิผักค่ะ อืม อืมอืม สระไอไม้มาลาย เอ้ยไม่ใช่สระ <laughs> สระไอไม้ม้วนค่ะ อ่อนแบบ อ่อนสุดๆอะ อ่อนแล้วก็กรอบ แล้วก็ใหญ่สะใจมาก เผ็ด มะเขือยาวก็อร่อย มีความสุขได้กินผัก มะเขือยาวหวานมาก ผักชูรส ผักชูรสนี่เยอะมากหน้าบ้าน กินแทบไม่ทันอ่ะ กินแต่อ่อนๆแบบอ่อนเลยอะ อืม ไม่นั่งกินอยู่ แล้วก็ส่องกระจกไปด้วยกินไปด้วย อารมณ์เหมือนนั่งถ่ายคลิปอะ ผักกูดต้นใหญ่นะคะรสชาติเหมือนต้นต้นเล็กถ้าเกิดใครเคยกินผักกูดก็คือรสชาติเหมือนกันนะคะแค่มันต้นใหญ่กว่า เหมือนกันเลย มีคนลงมาตาม เจ๊ เพราะ ชิมผักกูดไหม
จะรอที่นอนจะเรื่องก็เรื่องก็ไม่ขึ้นมา
อืมเดี๋ยวเขาขึ้นไปเองอะ
ก็จะเหงาอ่ะ
มาตามเจ๊เพราะว่าเหงา
ก็จริง
อยากเล่นเก้าสิบเก้าคืนในป่ากับพี่เหรอ
ไม่
ไม่มีเพื่อนทะเลาะ
อาบน้ำอยู่ เฮ้ยอาบน้ำอยู่ก็เลยกลัวแบบไม่มีใครอยู่แล้วก็กลัวก็เลยอยากให้เจขึ้นมา
เธอรักพี่เธอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
เอา ไม่รักนะแต่ลงมาตาม
ก็ไม่มีอะไรทำได้หรอก มันเหงา น่ากลัวด้วย อากาศมัน
เพราะดูนะเพราะดูเหมือนอะไร สวยไหม
เหมือนไม้ม้วน
เออ
เหมือนอะไร เหมือนอะไรคะอ่ะพูดเลยเหมือนอะไรครับ
ต้องคิดมันไม่ออกอ่ะ
เหมือน
เหมือนหอยไหม
เหมือนเหมือนหอย
จริงนะเหมือนหอยทากอ่ะแบบตรงตรงนี้คือหอยทากยังไม่ออกมาจากเออ
กระดอง
เออใช่หอยทากแบบแอบอยู่
มาเออเออเออพูดจา
เร็วขึ้นไป
อ่ะได้
เล่นในอินเดอะฟอร์เรียนกันด้วย
ได้
ก่อนนอน แล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้ามาก็จะเสร็จ ไม่ใช่ว่าตอนที่เจ๊ขึ้นไปแล้วก็แบบว่าลงไปเลยนะ เล่น ได้อยากเล่นกันก่อน
เหมือนกันพี่ไม่เคย
คือแบบเกือบทุกรอบเลยเหมือนกัน
ใช่
ไปไป
เฮ้ยแต่ว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้แสดงหนังเกี่ยวกับพี่เลย
ในร่างกายน่าจะเขียวไปหมดอะ ไม่อร่อยเลยทุกคน โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ใครชอบกินผักนะคะ มากินเป็นเพื่อนหน่อยค่ะ <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ